ทำไมกระทู้ถามถึงรัฐมนตรีหนึ่งท่าน และสมาชิกหนึ่งท่าน คนอื่นถามร่วมได้หรือไม่ และทำไมประเทศต้องมีนายกรัฐมนตรีคะ
ทำไมประเทศต้องมีนายกรัฐมนตรีใช่ไหมครับ อ๋อเดี๋ยวตอบคำถามนี้ก่อน ประเทศนะครับเป็น เราเป็นองค์กรเป็นรัฐนะครับ คนที่บริหารประเทศคือนายกรัฐมนตรี นะครับ รัฐธรรมนูญทุกฉบับนะครับ จะเขียนบัญญัติชัดเจนว่าต้องมีคณะรัฐมนตรีและต้องมีนายกรัฐมนตรีเพื่อบริหารประเทศ ถ้าไม่มีนายกรัฐมนตรีเนี่ย จะบริหารประเทศไม่ได้ นะครับ ฝ่ายบริหารสำคัญยังไง นายกสำคัญยังไง เมื่อเข้าไปทำหน้าที่บริหารประเทศ ก็ต้องตั้งงบประมาณนะครับ เพื่อใช้จ่ายในด้านต่างๆนะครับ ถ้าไม่มีนายกการบริหารประเทศ การใช้จ่ายงบประมาณก็เกิดขึ้นไม่ได้นะครับ ส่วนการตั้งกระทู้ถาม